สบายดีทุกคน นี่จะพามาลิ้นหอพิพิธภัณฑ์ศิลปะลาวหรือเอิ้นกันว่าโนนเสื่อมเนาะ สถานที่มันตั้งอยู่บ้านโนนสะอาด เมืองไชยธานี นครหลวงเวียงจันทน์เด้อ ก่อนจะเข้าไปเราก็มาซื้อปี้ก่อนนะ สำหรับราคาปี้คนลาวแม่นตกอยู่คนละหนึ่งแสนกีบ แต่ถ้าคนต่างประเทศแม่นสองแสนซาวเด้อทุกคน หลังจากนั้นเราก็นี่เราจะไปด้วยรถไฟฟ้า สำหรับราคารถไฟฟ้าแม่นห้าสิบพันกีบ ถ้าจะย่างก็ย่างได้แต่ว่ามันไกลไกลทุกคน มันไกลและแดดร้อน แดดแรงเข้าไปในช่วงสวย อีกอย่างหนึ่งเรามามัน มันมีเด็กน้อยด้วยแล้วก็ผู้เฒ่าย่างไปไกลเติบเลยทุกคนพู้นนะ อันนี้ก็บ่แน่ใจกันว่ามันประมาณจักหลัก ป๊าด ความอลังการแต่ทางนอกก็แบบอลังการสุดๆนะ หนังช่องเจ็ดตอนเช้านะทุกคน จื่อได้บ่ คิดออกบ่ ฟีลนั้นเลย ฟีลนั้นเลย หนังช่องเจ็ดตอนเช้านะ เห็นแต่ทางนอก ป๊าด ความแบบบ่เสียใจที่ได้มาเห็น อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสด้วยตาตัวเอง โคตรงามทุกคน ขี่เรือ ขี่รถไปนี่กะ วิวก็งาม น้ำก็ใส งามนะ ทุกอย่างมัน มันบ่ผิดหวังที่ได้มาว่าซี้ซะ งามอีหลี ขี่รถมานี่ก็โดนเติบนะทุกคน วิวมันสุดยอด หลังจากที่ขี่รถมาฮอดแล้วก็มาอยู่ทางหน้า อืม งามสุดๆ บ่มีคำบรรยายใดๆ หลังจากเราขึ้นมาโซนแรกก็จะมาเห็นโซนทางหน้านี่จะมี มีคลองเนาะ ทางหน้านี่เราจะมาเห็นคลองใหญ่ๆนี่เนาะ ป๊าด รูปที่เขาเจ้าแต้มใส่ฝานี่ งามละเอียดอีหลี มืออาชีพสุดๆ เข้ามาเจอโซนนี้นะ จักจะฮ้องว่าจั่งใดวะ มาตกอยู่โซนนี้ก็ยังว่าแบบอึ้งนะ ความงามแบบยืนโดนเติบ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสด้วยตาเปล่าแหละ แบบขนาดยังบ่ได้ย่างรอบเลยนี่ ยืนอยู่ตรงนี้แหละ แต่ก็ยังบ่ทันอยากหนีไปไส เพราะว่ายังประทับใจกับความงาม <laughs> ความงามบนนี้นะ เสา เบิ่งทุกคนเสา ความละเอียด ເຂົ້າມາໃນເຢັນຊຽບ ເຂົາຈະเปิดเพลงพื้นเมืองเบาๆ มีไฟอ่อนๆ บรรยากาศมันได้ เราก็เข้ามาห้องเบื้องขวามือ ค่ะ ก็จะมีรูปแกะสลักอิหยังต่างๆนั่นแหละ แล้วก็มีรูปแต้ม โซนนี้นะ อาจจะเป็นอันตัวโซตั้งแล้วมันบ่รู้ว่าเขาจะฮ้องหยัง เป็นแกะสลักอัน เป็นเหล็กหรือเป็นหยังสักอย่างนี่แหละ สำหรับห้องนี้นะ อันนี้เป็นห้องเครื่องกลาง ก่อนจะลงไปก็มีรูปแต้ม ขี่ลิฟต์ลงไปได้เลยทุกคน ลงมาห้องนี้ก็จะมีแกะสลักเกี่ยวกับไม้ อยากถ่ายหลายๆอยู่ แต่ว่าความจำโทรศัพท์ก็น้อยๆ ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้ แล้วเราก็ขึ้นลิฟต์ขึ้นมา ถ้าจะถ่ายมันถ่ายบ่อยากร้อน เพราะว่าหลายอีหลี บ่รู้จะถ่ายมุมใด บ่ช่างถ่ายเลย หลังจากเข้าไป แล้วเราก็มาแว่ห้องเบื้องขวามือ ขากลับห้องเบื้องขวา เข้าไปอยู่เบื้องซ้ายนี่แม่นห้องพระทุกคน พระก็มีหลายๆพระ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน